สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ด้านหน้าของผมนะครับขวามือก็เป็นด่วนเฉลิมมหานครและด้านซ้ายก็เป็นการก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทาง ผมจะพามาดูถนนตัดใหม่นะครับระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในโครงการวันแบงค็อกอภิมหาโปรเจกต์ขนาดยักษ์นะครับ มีการจราจรที่ติดขัดมากเลยถ้าโครงการนี้เปิดบริการนะครับ ก็จะทำให้การจราจรในย่านถนนพระรามที่ 4 ถนนวิทยุ ติดขัดมากขึ้นเขาจึงจะเป็นต้องก่อสร้างถนนนะครับสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการระบายการจราจรบริเวณโดยรอบของวันแบงค็อก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาดูนะครับตั้งแต่ช่วงทางด่วนเฉลิมมหานครไปจนถึงบริเวณแถวด้านหลังโครงการวันแบงค็อก พามาดูการเจาะอุโมงค์ทะลุวันแบงค็อกเชื่อมด่วนเฉลิมมหานคร ความคืบหน้าของด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ ก็คืบหน้าไปได้มากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านขนาด3ช่องจราจรนะครับที่รถจะมุ่งหน้าเข้าไปที่ทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็มีการ มุงหลังคาติดตั้งฝ้าเพดาน แล้วก็มีการ กั้นช่องจราจร ตรงนี้เป็นอาคารด่านนะครับ โครงการวันแบงค็อก ก็ได้ทุ่มทุนสร้างถนนเจาะอุโมงค์ทะลวงรถติดเข้าพื้นที่อภิมหาโปรเจกต์ขนาดยักษ์ วันแบงค็อกพลิกโฉมใจกลางกรุงเทพ โดยเช่าพื้นที่จากสำนักงานทรัพย์สิน 60 ปีสร้างทางเชื่อมทางด่วนด่านพระราม 4-2 กับถนนภายในโครงการ โดยมีระยะทาง 1 กิโลเมตรเพื่อเป็นการระบายการจราจรในย่านถนนวิทยุแล้วก็ถนนพระรามที่ 4ด้วยโครงการมีขนาดใหญ่และอยู่ในทำเลที่ตั้งกลางใจเมืองมีปัญหาในเรื่องการจราจรติดขัดเป็นอย่างมากจึงทำให้กลุ่ม TCC ต้องลงทุนก่อสร้างทางเชื่อมเข้ากับโครงการวันแบงค็อกเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจร โครงการจะเป็นทางเชื่อมรูปแบบถนนระดับดินขนาด2ช่องจราจรมีจุดเริ่มต้นบริเวณถนนวิทยุมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกผ่านแยกถนนปลูกจิตสร้างเป็นอุโมงค์ทางลอดขนาด2ช่องจราจรแล้วก็ไปเชื่อมกับทางด่วนเฉลิมมหานครหรือว่าทางด่วนขั้นที่ 1บริเวณที่ต่อกับทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับซึ่งจุดนี้จะมีการสร้างด่านเก็บค่าผ่านทาง3ช่องจราจรรวมทั้งอาคารด่านร่วมกับถนนเดิมของสำนักงานทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วเป็นระยะทาง1 กิโลเมตร เป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้ทางด่วนนะครับ ที่อยู่ถนนวิทยุไม่ต้องอ้อมไปวิ่งถนนพระรามที่ 4 เพื่อเข้าด่าน โดยไม่เก็บค่าผ่านทางเพิ่มนะครับยังเก็บในอัตราเดิมคือ50 บาท ช่วงถนนที่เป็นอุโมงค์นะครับเท่าที่ดูก็เสร็จแล้วนะ ก็จะเห็นเป็นถนนที่อยู่ด้านข้างปากอุโมงค์นะครับ ก็จะมีสองฝั่งเลยยังมีการก่อสร้างอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตรงนี้เป็นปากอุโมงค์นะครับ ในส่วนที่อยู่ฝั่งด้านทางด่วนเฉลิมมหานคร ถนนที่เห็นด้านล่างก็เป็นถนนปลูกจิต ตัวอุโมงค์เขาจะต้องลอดใต้ถนนปลูกจิตนะครับเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับจะเห็นว่ามีอีกฝั่งหนึ่งเป็นปากอุโมงค์ เลี้ยวซ้ายไป โครงการวันแบงค็อกได้ นะครับไปด้านหลังวันแบงค็อกหรือว่าเราจะไปออกถนนวิทยุก็ได้ ท่านที่ใช้รถที่ถนนวิทยุนะครับถ้าจะมาทางด่วนนะครับก็ไม่ต้องผ่านถนนพระราม 4นะ เข้ามาทางด้านหลังโครงการวันแบงค็อกนะครับแล้วก็มาออกด่านที่สร้างใหม่ ก็ไปด่วนเฉลิมนครได้ นอกจากตรงถนนวิทยุก็ยังสามารถมาทางถนนพระราม 4ได้นะครับ โครงการวันแบงค็อกก็จะเปิดให้บริการในอีกไม่นานนี้แล้ว ถนนเส้นนี้นะครับก็ต้องเร่งเพื่อให้ทันกับการเปิดใช้โครงการวันแบงค็อก ไม่อย่างนั้นนะครับการจราจรจะต้องติดขัดมากๆเลยเพราะทุกวันนี้นะครับบนถนนพระรามที่ 4เนี่ยหรือว่าถนนวิทยุเนี่ย การจราจรค่อนข้างติดขัดบริเวณ ช่วงแยกไฟแดงต่างๆการมีถนนที่ตัดใหม่เข้ามาช่วยแบ่งเบาการจราจรนะครับ ก็น่าจะเป็น หนทางที่ดีขึ้น ก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อโครงการ ขนาดยักษ์เปิดขึ้นมา การจราจรบริเวณโดยรอบ ของ โครงการวันแบงค็อกจะเป็นอย่างไรบ้าง นำมาฝากกันนะครับ อุโมงค์เชื่อมวันแบงค็อกกับทางด่วนเฉลิมมหานคร การสร้างอุโมงค์ลอดใต้แยกถนนปลูกจิต แล้วก็มีการสร้างด่านเก็บค่าผ่านทาง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ